เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ ทุกวันพุธเราจะไปพูดคุยประเด็นข่าวที่น่าสนใจเรื่องรายละเอียดต่างๆ กับผู้สื่อข่าวของ Stock Review นะคะกับคุณนภาพรเปรื่องอารมณ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณนภาพรค่ะ
สวัสดีค่ะคุณณัฐการ
ค่ะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมโครงการขนาดใหญ่นะคะของอุตสาหกรรมไทยค่ะ
ค่ะ
คือคือโครงการ Green Mill นะคะของบริษัทมิลคอนอินดัสทรีจำกัดมหาชนค่ะ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะคะชื่อย่อว่าอะไรนะมิว
ใช่ค่ะ มิลค่ะมิล
เป็นหุ้นกลุ่มเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหุ้นกลุ่มเหล็กค่ะคือ
อืม อืม
โรงงานแห่งนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดนะคะแล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดใน Southeast Asia ด้วยค่ะ
ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เขตนิคมพัฒนาจังหวัดระยองค่ะ
อ๋อก็ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะโดยโรงงานแห่งนี้นะคะเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ค่ะ
ค่ะก็หลายปีแล้วเนาะอ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเดินเดินเครื่องการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายได้แล้วนะคะ
เป็นเป็นเหล็กนะฮะ
โดย เป็นเหล็กเป็นเหล็กเส้นค่ะ
เหล็กเส้นเหรอคะเอาไปก่อสร้างเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะโดยตอนนี้นะคะกำลังการผลิตอยู่ที่
อืม
ห้าแสน ตันต่อปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะทางด้านคุณสิทธิชัยลีสวัสดิ์ตระกูลประธานกรรมการบริหารและก็กรรมการผู้จัดการมิลคอนสตีลนะคะบอกว่าโครงการกรีนมิลแห่งนี้ค่ะจะทำให้มิลคอนปีนี้นะคะมีรายได้ทะลุถึง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
อืมก็สามารถสร้างรายได้ให้เขาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือภาพในโรงงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่ไปดูนี้ก็กำลังผลิตอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะกำลังผลิตเลยโดย
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะโดยองศาในนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียสค่ะ
แล้วใส่เสื้อผ้าอะไรเข้าไปคะ
อันนี้ก่อนเข้าไปนะคะก็จะทั้งใส่หมวกใส่แว่นค่ะแล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ อ๋อไม่กันความร้อนใช่ไหมคะอืม
ค่ะกระบวนการเหล็กที่เห็นนี้นะคะทั้งหมดใช้สั้นมากค่ะเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้นค่ะในการจะผลิตเหล็กเส้นออกมาครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็เอาวัตถุดิบใส่เข้าไปในเตาหลอม
ค่ะโดยเหล็กที่เห็นนี่นะคะจะใช้เหล็กเหล็กรีไซเคิลค่ะเหล็กที่ได้มาจากร้านเหล็กอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็ไปหลอมมาเป็นเหล็กเส้นนะคะ
ค่ะค่ะแล้วเอาไปขายต่อได้
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะโดยเหล็กเส้นนี้นะคะน้ำหนักประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ตันหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลอะค่ะเรียกว่าเป็นเหล็กเส้นนะ
ไม่รู้ว่าเส้นไหนดูอยู่ค่ะวันนี้ฉันไม่ได้ไปดูคุณก็พูดไปเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นภาพเหล็กเหล็กที่หลอมจากเตาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเหล็กเส้นเพื่อที่จะเข้าไปในโรงรีดอะค่ะใช่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ กลมๆ อ๋อค่ะค่ะอืม
เนี่ยค่ะ
นี่คืออะไรคะ
อันนี้คือภาพที่เหล็กกำลังจะเคลื่อนไปตามสายพานนะคะ
อ๋อก็เป็นการผลิตเหล็กเป็นเป็นชิ้นๆออกมา
เป็นเป็น ชิ้นๆออกมาค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเรียกว่า steel bar นะคะเหล็กเส้นลักษณะนี้
ค่ะ แล้วไงต่อคะ
ค่ะโดยอันนี้ค่ะคือเหล็กเส้นที่ออกมาแล้วที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะ
ค่ะอืม
ซึ่งก็ได้มาตรฐานตามที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะอือหือ ค่ะโดยโรงงานแห่งนี้นะคะอยู่ท่ามกลางชุมชนค่ะคุณณัฐการเพราะว่าอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าไม่มีเสียงไม่มีมลพิษใดๆเลยทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอผลิตเหล็ก
ผลิตเหล็กแต่ว่าโดยรอบมันไม่มีเสียงเลยค่ะ
อ๋อเขามีระบบการจัดการมลมลภาวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ในชุมชนด้วยนะคะเพราะว่าคนที่อยู่ในคนงานก็มาทำงานของโรงงานนี้ได้ด้วยอะค่ะ
คนงานใช่ไหมคะ อืมค่ะแล้วประทับใจอะไรเข้าไปคะ รู้สึกว่ามันมันใหญ่โตไหมมันอะไรไหมคะ
ก็ รู้ ค่ะรู้สึกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆเลยอะค่ะแล้วก็
อืม
คนคิดว่า ผลิตเหล็กออกมาได้แบบมันร้อนมากแล้วซึ่งคนงานในนั้นนะคะอยู่ในภาวะที่ร้อนมากอะค่ะเขาก็สามารถทำ อยู่ในนั้นได้หลายๆชั่วโมงอะค่ะ
อืม แค่นั้นเอง <laughs> คือได้ไปดูโรงงานเหล็กนะคะคุณนภาพรนะจริงๆมิวนะคะก็เป็นบริษัทที่ผลิตเหล็กแล้วก็ตอนนี้เองนะคะคุณผู้ชมตามหุ้นตัวนี้ดีๆนะคะเพราะว่าจะมีข้อมูลที่ทางด้านคุณนภาพรพูดถึงคือโรงงานที่ทันสมัยที่สุดใน
ค่ะ
Southeast Asia นะคะแล้วก็จะเขาไม่รู้ว่าเขาไปจะขายกับพวกประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยหรือเปล่าเนาะเออี
เอเชียค่ะ ใช่ค่ะช่วงเปิดเอ
ซี นะอืมนะเอาตรงนั้นรองรับทางด้านการขยายธุรกิจได้ใหญ่โตซึ่งหุ้นตัวนี้อาจจะโทนเราก็ได้
อี ซี ใช่ค่ะโดย ใช่โดยทางคุณสิทธิชัยลีสวัสดิ์ตระกูลนะคะยังบอกด้วยค่ะว่าภาคธุรกิจเหล็กจะแข็งจะแข็งแกร่งขึ้นค่ะแล้วก็จากการรวมตัวแล้วก็รวมทุนกันเป็นพันธมิตรกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ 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 ของของกลุ่มเขาหรือว่ากลุ่มในประเทศคะ
ของกลุ่มของกลุ่มเหล็กค่ะโดยเพราะในปัจจุบันนี้ค่ะเหลือรายรายใหญ่ๆแข่งขันกันเพียงแค่
ค่ะ
สามถึงสี่ รายเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อค่ะในประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
หุ้นตัวนี้ตอนนี้ก็ราคาสองบาทสี่สิบสี่สตางค์นะคะมิววอลลุ่มการซื้อขายวันนี้ก็ล้านกว่าหุ้นนะคะก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่ามีความน่าสนใจกันขนาดไหนอ่ะมีอะไรอีกไหมคะ
นิ้ว ค่ะ
อ๋อหมดละ <laughs> ขอบคุณมากนะคะคุณนภาพรนะคะกับเรื่องราวที่ได้ไปเที่ยวมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ